Alans story ตอนนี้ลังอยู่ที่โชว์ครับ
สวยอยู่มันเหมือน
ช้อปปิ้งของ local ร้านอาหารเก๋ๆดูดิ
หอมมาก
unbox กันครับ น่ารักมาก
ไม่เต้นเลย ปิ้งย่างเกาหลี
ปูดอง
กิมจินี่คือเด็ดมาก
ที่สำคัญคือฮาลาลค่ะทุกคน
Morning.
นี่เรามาซื้อ T-money กันก่อนทุกคนเพราะว่าอยู่ในโซลอยู่ในเกาหลีต้องใช้นะทุกคนมันต้องนั่งบัสนั่งรถไฟนั่งอะไรก็แล้วแต่ตามร้านสะดวกซื้อก็สามารถใช้ได้นะครับเราแวะซื้อกันที่ร้าน CU นะครับผมดังนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่มาเกาหลีนะครับแนะนำให้มีบัตรนี้ก่อนแล้วก็เราจะได้เดินทางท่องเที่ยวอย่างง่ายดายนะครับ
วันนี้น่าจะแบบมีดาราเกาหลีมาทุกคน พวกติ่งก็มารอ แต่ก็มี security แบบดูไม่วุ่นวายดี นี่ตอนนี้เรากำลังไป Starfield Coex Mall นะคะ ห้างดังของที่นี่ แลนด์มาร์คหนึ่งที่คนชอบไปถ่ายรูปกัน
เขาบอกว่ามี library ที่สวยงามเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกัน ก็คือเส้นนี้เป็นถนนกังนัมนะทุกคนย่านกังนัมตรงนี้ก็แบบว่าเป็นหนึ่งในประติมากรรมที่เขาสร้างเป็นกังนัมสไตล์ก็คือทำแขนทำมืออย่างเนี้ย ไม่เต้นเลย
นี่เราก็เข้ามาในห้างกันแล้วนะคะ Starfield มันอยู่ชั้นล่างอยู่ B1 ไป นี่ไง มันอยู่ข้างหน้านี่เองทุกคน Hello โอ้ คนเยอะมาก
ก็จะมีร้านกาแฟอยู่หลายร้านมากนะทุกคนในนี้
อาราบิก้า พักกินกาแฟก่อน ลงมาแล้วลงมาแล้วเอาเต้นอะไรอยู่อะไร ถ้าไม่ได้เดินช้อปปิ้งห้างก็มาถ่ายแค่ห้องสมุดแล้วก็ไป next station
กังนัมสไตล์
คนนี้คือได้ฮุนไดขับแล้วก็สบายใจ
นี่เป็นแบบว่าย่าน Financial Town ธนาคารบริษัท ต้นไม้ร่มรื่นมากกังนำยาวไปเลย 3-4 กิโล
นี่คือเราก็มาในช่วงซัมเมอร์นะทุกคน แต่แบบอากาศเย็นสบาย 18 องศา 20 องศาอะไรเงี้ย
คนไทยน่าจะแบบว่ามาโซนนี้กันเยอะเช่นเดียวกัน มีศัลยกรรมหลายรูปแบบ
นี่กังนำ <laughs> คนย่านเซนจูรี่ศัลยกรรมหัตถการต่างๆอะไรเดินเดินก็มีเกมเด็กๆ มันก็ทำคล้ายๆที่ญี่ปุ่นอยู่นะ
มาเลย
โอ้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  นี่ขนาดยังไม่ได้เล่นนะทุกคน ถ้าเล่นแล้วจะติดลมขนาดไหนเนี่ย อันนี้อันดับแรกเราต้องแลกเหรียญตรงนี้ก่อนนะคะ โอ้ เล่นอะไรดี นาค
เกือบได้สองตัว
ไป จะได้เปล่า อ้าวพ่อ โอเคคุ้มแล้วแหละซิงรถอีกแล้วนักเรียน โอ้ นี่เราแลกมาแค่10,000 วอนเองนะ ประมาณ200กว่าบาท เล่นได้หลายเกมอยู่ทุกคน ได้ชินจังนี่มาก็คุ้มแล้ว มอไซค์ต่อ โอเค เดี๋ยวเรานั่งบัสไป นั่งบัสอะไรอยู่กับ เตอร์เตอร์อยู่ เราสามารถใช้ทีมันนี่จ่ายตังค์ได้นะคะ ดอกอะไรไม่รู้เล็กๆ น่ารักมาก
ตอนนี้เราเดินกันแบบว่า ไม่รู้อยู่ที่ไหน แต่ตรงนี้น่าจะเป็นคลองชื่อดังของโซลนะครับคลองชองเกยชอนบอกว่าแต่ก่อนน้ำมันสกปรกมาก แล้วก็เขาก็มีการบูรณะซ่อมแซมฟื้นฟู จนมันก็ใสสะอาดนะครับ บรรยากาศกลางคืนเนี่ยสีสันสวยงาม มันจะมีแสงสีเสียงด้วยนะบริเวณคลองแห่งนี้นะทุกคนสวยอยู่มันเหมือนของทะเลหมอก จากคลองนะเส้นเนี่ยมันเป็นเส้นเดินเท้าที่แบบว่าดีงามมากทุกคนมีสวนนะครับ แล้วก็ถ้าเรามองไปด้านขวาตรงนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ก็คือเป็นประตูเมืองนะครับ เป็นประตูเมืองกึนจินจีมุนนะครับสถาปัตยกรรมแบบเกาหลี ใกล้ๆกันก็จะเป็นกำแพงคล้ายๆกำแพงเมือง น่าจะเป็นกำแพงเมืองโซลโบราณเลยทุกคน
เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปดูบนสวนสักหน่อย อากาศดีมากทุกคน
อยู่ที่กำแพงกรุงโซลนะทุกคนด้านล่างก็เป็น ประตูเมืองนะครับผมฮัลโหล
โอเค ไปกันต่อ เรากำลังนั่งรถบัสไปต่ออีกที่หนึ่งนะคะ
เรานั่งบัสเมื่อกี้นะครับ มาลงที่อินซาดอง เดี๋ยวเราจะเดินเล่นบริเวณนี้ต่อย่านท่องเที่ยวอีกหนึ่งย่านที่แบบว่านักท่องเที่ยวมากันเยอะนะครับ
โอ้ยลูกเรารัก ร้อนนี่คือผลจริงนะทุกคน ทุกคน คน local มาเดินเยอะกว่านะวัยรุ่นก็จะเยอะหน่อย
เมียงดงมีแต่นักท่องเที่ยว
เมียงดงจะนักท่องเที่ยวเยอะกว่านะคะ
ตรงนี้แบบว่าหน้าตาเกาทั้งนั้นเลย
นี่ก็เป็นที่แบบคล้ายๆเสี่ยงเซียมซีนะคะ มีเสื้อผ้าเกาหลีขายเก๋ๆถุงเท้าน่ารักมากทุกคน ก็จะมีร้านเก๋ๆทุกคน น่ารักดีสิทุกคนมันแบบของน่ารักเก๋ๆไปหมดเลยอะ ร้านอาหารน่านั่ง
ร้านเต็มไปหมดเลยมีร้านอาหาร ร้านขายของ ส่วนมากก็แบบว่าเป็น local brand นะครับที่เราเห็นเนี่ยร้านวาดรูปเยอะมากเลยที่นี่เขาชอบวาดรูปกัน
อันนี้ก็เป็นแบบร้านนั่งกินนั่งพื้นอะไรเงี้ยน่ารัก
หอมอะไรเปล่า
หอม
หอมเลยเหรอ
หอม หอมมาก ตอนนี้เรากำลังเดินมาตามกลิ่นนะทุกคน เป็นร้านเขาเรียกว่า Salt Bread เป็นขนมปังเกลือ ขนมปังที่แบบชื่อดังของเกาหลีเลยนะครับ นี่ด้านในนี้ด้านเอง เดี๋ยวเราจะไปต่อคิว คิวยาวมากเลย ได้กินหลายๆอย่าง
น่ารักจัง เจ้าของร้านแต่งตัวก็น่ารัก
อะไรนะ
ร้านเล็กๆแต่แบบน่า รักคิวยาวมาก ข้างๆก็เก๋ๆที่นั่งกิน ได้คิวแล้ว ว้าว นี่ทุกคนก็มีที่ให้นั่งกินตรงนี้
อร่อยมันเป็นเซา
ขนมปังโรยเกลือ น่ารักจัง จัดร้านแบบคิ้วมาก ร้านน่ารักเยอะไปหมดเลยอ่ะช้อปปิ้งของ local อาหารเก๋ๆดูดิ คาเฟ่รถไฟ ตามมาลันไปเลยครับ วานิลาลาเต้
คาเฟ่ดีงามมีเค้กด้วยทุกคนแต่เราอิ่มแล้ว
วันละคันไม่เกินจริง <laughs> เมื่อวาน unbox ยุนไดแล้ววันนี้ unbox รถอะไรครับ
จะใช่
คอนกรีต pumping truck มา unbox กันครับ <laughs> ยี่ห้ออะไร
ได้
โทมิก้า
ออกมาแล้ว มาแล้ว
ตาดา เท่จริง โอ้ ว้าว
รถนี้ไว้ซ่อมจุดที่จุดจริงๆ
ว้าว
โอ้โห
<laughs> ชอบไหม สุขใจวัยรุ่น <laughs> พวงกุญแจสักตัว
ว่ารัสเซียนี่
ดูดิ น่ารักมากทุกคน เอาตัวไหนดีอะ นี่เราสามารถแต่งตัวให้พวงกุญแจของพวกเราได้ทุกคน น่ารักมาก นี่ และเราก็ได้มันแล้ว มิฟฟี่ มิฟฟี่ น่ารักมากทุกคนอลันได้ตัวไหน
ตรงนี้
โอ้โห
ดราก้อนบอลเปล่าของอลัน
ใช่
ของมาปาได้มาแบบว่า
ของป้าป้า
จับตุ๊กตาได้ของมาปาจ่ายแค่500เอง 500 วอน
ซา ปิ้งย่างเกาหลี หอมมากคน เป็นร้านโลโก้
ดูดีฝั่งนี้ก็มีแต่ร้านอาหาร เมื่อกี้ก็แบบว่ามีแต่คาเฟ่คาเฟ่ก็แต่ง ร้านแบบสุดยอดมากแข่งกันแต่งร้าน
นี่คือที่มาของปิ้งย่างเกาหลี
นี่คือของแท้ของแท้ของปิ้งย่างเกาหลี ดงเป็นดงปิ้งย่างเลยตรง
หน้าดีอะแต่ละคน นี่อันนี้ก็เป็นคลองเคชอนยามค่ำคืนก็ดูดีไปอีกแบบเนาะ นี่อันนี้เป็นมหาวิหารเมียงดงแคทโด อันนี้เราก็กลับมาย่านเมียงดงแล้วเพราะว่าเราพักกันที่นี่อีกแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะมา หาอะไรกินกัน
อาหารฮาลาลเยอะแยะมากมาย
ใช่
ดีงามมากทุกคน
เมียงดง at night คือพักที่นี่ก็ดีนะคะทุกคนเมียงดงเนี่ยมันอยู่ใกล้กับที่เที่ยวหลายๆที่สะดวกดีค่ะและโรงแรมที่เราพักก็คือเดินนิดนึงก็ถึงสถานีแล้ว นี่เดี๋ยววันนี้เรามากินซีฟู้ดแบบเกาหลีกันทุกคนฮาลาลด้วย นี่คือปูดอง
ปูดองปูดอง
เมนูที่มาเกาหลีแล้วก็ต้องลอง
ข้อดีของที่นี่แบบว่าเครื่องเคียงเนี่ย
เครื่องเคียง
ขอเขาได้เรื่อยๆนะทุกคนกิมจินี่คือเด็ดมาก มาแล้วปูดอง
เป็นไง
ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำเลยอ่ะ สดปะ
สด
อะไรมาครับ
บิบิมบับ
มาเกาหลีก็ต้องสั่งบิบิมบับที่สำคัญคือฮาลาลค่ะทุกคนเดี๋ยวชิมบิบิมบับที่กินก็คือเขาให้คนทุกอย่างให้เข้ากัน
มาในหม้อร้อน ข้าวยำ
ข้าวยำเกาหลี
บิบิมบับ
นี่อะไรพิซซ่าเกาหลี ใส่น้ำจิ้มเหมือนน้ำจิ้มกุ้ยช่ายบ้านเราวะ
อร่อยเผ็ดๆหน่อย
ก็มันใส่กุ้ยช่ายจริงๆ แล้วก็มีซีฟู้ดมีผักต่างๆ
อร่อยไหม
นี่ร้านไก่ทอดฮาลาลด้วยทุกคน เดี๋ยวเราจะสั่งไก่ทอดน้ำผึ้ง Hi one honey yeah ร้อนร้อน โอเค thank you
เอาองุ่นด้วย
Thank you
ตอบี้ตอบี้ร้าน
เป็นไง
หวานน้ำตาล
หวานน้ำตาล สำหรับวันนี้พอกันเท่านี้ก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ให้อลันด้วยนะคะ